มาไต่เขียดให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผม ไต่เขียดแบบผมเอามือจับครับ แต่คนอื่นเขา เบิ่งครับ ผมเอามือจับครับ ผมบ่ได้ใช้แนวตบคือคนอื่น เพราะผมไม่ถนัดนะครับ ไปกันเรื่อยๆ ครับผม ผมเอามือจับเอาครับ บ่เฮ็ดคือผู้อื่นเขาดอก <coughs> โอ้ย บ่ได้ครับ บ่ได้ ต่อไปครับ เบิ่งการจับของผมโลด มันเป็นเทคนิคครับผม คือว่าหลายแท้ ต่อไปครับ ได้แล้วครับ ได้แล้ว ดูครับ ดูครับ เบิ่งนำกันครับ เบิ่งนำกันยาวๆ ครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม เบิ่ง เบิ่งครับ เป็นกำลังใจให้ผมนำแน่ครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย บ่ต้องซีเรียสกันนะครับ ถ่ายสนุกสนานกับพวกผมมันสายฮาครับ บ่ต้องซีเรียสครับ ไปต่อครับ ไปต่อ ไปต่อกันครับผม เรื่อยๆ ครับผม ชิวๆ เรื่อยๆ เบิ่ง เบิ่ง ไปแล้วครับผม สนามตะกร้อก็เตะกันซุมื้อครับ บางเทื่อเดิมพันก็มีครับ เตะกินน้ำโค้กกินอิหยังกันครับ ฮาๆ กันครับผม บ่ซีเรียสครับ เป็นคนบ้านๆ ครับ เป็นคนบ้านๆ ครับ ใช้ชีวิตแบบง่ายๆ ครับ อยู่บ้านเฮาก็ดำนาเกี่ยวข้าวเลี้ยงงัวกันไปก็ว่ากันครับผม ใช้ชีวิตแบบง่ายๆ ครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ แต่ตอนนี้ จับเขียดให้เบิ่งครับ จับเขียดแบบผู้บ่าวอินดี้ครับผม ต่อไปครับ เอาไม้ ไม้ครับ ไอ้ตั้ม จับแบบผู้บ่าวอินดี้ครับ เบิ่ง ฮะ
หักขาแล้ว
บ่ดิ
บ่หัก เต้นออกแล้ว
ที่ข่อยจับข่อยบ่หักดิ
ออกตั้งหลาย
มันบ่ดิ้นหยังวะ
จักตัวนี่
สามตัวสี่ตัวนี่แหละ
เดี๋ยวหักขาก่อน ขาเดียวพอ
มันบ่ค่อยดิ้นดิ เห็นบ่
ดิ้นยาว
จับขึ้นปล่อย
สองขาดอก ถืออยู่ เบิดไป
ไปแล้ว ต่อไปครับผม จับกันไปเรื่อยๆ อีกหน่อยพวกเขาก็สิไปใส่เบ็ดครับ เบิ่งฝีมือการจับเขียดโลดครับ บ่ธรรมดาเด้นี่ ถ้าจะมาจับมือเปล่าแบบผมมันต้องชำนาญจริงๆ นะครับ ซุมื้อนี้เขาตบเอาแล้วครับผม แต่ผมบ่ถนัดครับผม บอกตรงๆ เบิ่งครับ ค่อยๆ จับไปเรื่อยๆ ครับ บ่ซีเรียสครับ เดี๋ยวเราก็ไปปักเบ็ดกัน ฝากติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ใบบักกูดให้พวกผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจถ่ายคลิปลงไปครับผม เอ้า โอ้ 6 ทุ่ม 17 พอดีตัวเนาะ ปักเบ็ดได้ จับด้วยมือเปล่าแบบมืออาชีพจับครับผม อยู่ไสวะ เอ้า หมูบลงนี่ไปไสแล้ว ขนาดเฮาย่างไปแล้วมันยังหลั่งออกมาอีกอยู่เนาะ เขียดไหม เบิ่งกันไปยาวๆ ครับ การจับเขียดแบบมืออาชีพอย่างผมครับ เรื่อยๆ ครับ ไปเรื่อยๆ ไปต่อครับ ต่อไปครับพี่น้องเอ้ย ฮอดหน้าฝนตกก็จับเขียดจับกบครับ ฮอดหน้าดำนาแล้วก็ใส่เบ็ดใส่แงบกุ้งครับผม แบบอินดี้ครับผม อินดี้มากๆ สายส้มก็เต็มอยู่ครับแถวนี้ สายส้ม สายเขียวครับ สายเหลืองก็มีครับผม ไปเรื่อยๆ ครับ เรื่อยๆ ครับ เรื่อยๆ ย่างวนไปวนมาเดี๋ยวก็อันนั้นครับผม เอ้า บ่อนใดพอแล้วบ่ พอแล้วอยู่ไสวะ
ไม่เห็นว่าพอ
ใส่เบ็ดไหม
<laughs> พอแล้วใส่เบ็ด
ไปปักแล้วก็นั่นไหม
แล้วก็ค่อยมาไต่ใหม่บ่
ตักแล้วเราก็ไต่มานำทางแถวนั้นก็ได้ตั๊ว มันมีอยู่ดีแม่นบ่ เฮาไปมื้อวานนี่ไหม มันเต้นผากๆ อยู่ ตอนนี้สายส้มกำลังขี่รถกันระนาดระนาดเลยครับ เอาอีกแล้วครับ สายส้มเต็มอยู่ครับ สายส้มครับผม
หลายดี
ไป เอา งากก็เอาครับผม โอ้ หลายระบบ พุ่นน่ะ เขียดเยอะพุ่นน่ะ กกบกไหม ไปปักเบ็ดนะ ไต่อยู่พุ่นกันไหม ขี่ไปปักไปเด้เนาะ ตบไป เรื่อยๆ ครับ เรื่อยๆ ที่เด็ดครับ หมาพรานครับ
หมาพรานไก่
นั่นดิ แม่นบ่
บ่แม่น
บ่